ให้สมศักดิ์ศรีเชฟอาหารไทยชื่อดังนะฮะเชฟวิชิตมุกุระนะครับพรุ่งนี้จะยกครกมาตำกันแบบสดๆในรายการยกพลคนน้ำพริกครับมากับเมนูน้ำพริกสร้างสรรค์จากผลไม้ซึ่งออกดอกออกผลซัมเมอร์นี้เลยคุณผู้ชมฮะ จริงๆมีหลายชนิดเลยนะครับที่เปรี้ยวจนช่วยเติมความสดชื่นได้หนึ่งในนั้นก็คือมะม่วงเบาครับหวังที่จะเป็นน้ำพริกดับร้อนโดยสูตรของเชฟมีเคล็ดลับอะไรคุณผู้ชมต้องรอติดตามพรุ่งนี้ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีวันเสาร์นะฮะแต่วันนี้ขอเปิดส่วนประกอบน้ำพริกมะม่วงเบาให้แม่ครัวหน้าจอได้ไปเตรียมของกันก่อนเพื่อจะดูไปด้วยตำสดไปด้วยวัตถุดิบมีอะไรบ้างคุณผู้ชมเตรียมพร้อมหรือยังฮะ กระดาษปากกาพร้อมแล้วผมจะบอกวัตถุดิบนะครับ พริกขี้หนูสวนพริกจินดาแดงฮะกระเทียมไทยหัวหอมแดงถั่วเน่าเต้าเจี้ยวผัดสุกซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บแล้วก็พระเอกของงานฮะมะม่วงเบานะครับ งานนี้ถามว่าน้ำพริกมะม่วงเบาสะท้อนอะไรได้บ้างทีมรายการให้ข้อมูลว่าสะท้อนข้อได้เปรียบของประเทศไทยนะครับที่มีวัตถุดิบรสเปรี้ยวให้เลือกใช้ทำอาหารได้หลากหลายครับไม่ใช่แค่เปรี้ยวแบบมะนาวแต่ก็มีความเปรี้ยวหลายระดับนะฮะแตกต่างจากในเมืองนอกที่ได้รสเปรี้ยวมาจากพืชผลไม้อยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดพรุ่งนี้ยกพลคนน้ำพริกจะเปิดสูตรอีกห้าทีมที่เขารอบยี่สิบทีมสุดท้ายด้วยนะครับโดยที่มีหลายทีมเขาจะชูรสเปรี้ยวจากมะกอกมัสสังกันด้วยฮะ